สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูพลอยมีความรู้มาฝากเด็กๆ เกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวค่ะ ในครอบครัวบทบาทและหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะ เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ว่าบทบาทของคนในครอบครัวของเด็กๆ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ครูพลอยจะยกมาแค่สองตัวอย่างหลักๆเลยนะคะ นั่นก็คือบทบาทของพ่อและแม่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ พ่อและแม่เนี่ยมีหน้าที่อบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดี มีระเบียบวินัย เชื่อฟังนะคะ ให้อยู่ในศีลธรรมอันดีค่ะ
และยังสอนให้ลูกทำกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเอง สอนให้ลูกรับผิดชอบการกระทำของตัวเอง สอนให้ลูกรู้จักคำขอบคุณและขอโทษ สอนให้ลูกรู้จักหน้าที่ของตัวเอง สอนให้ลูกอดทนและรอคอยให้เป็น สอนให้ลูกตรงต่อเวลาและมีระเบียบ
และบทบาทของเด็กๆนั่นก็คือ ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และปฏิบัติตามด้วยนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้เป็นคนดีของสังคม และจะได้มีคนรักเด็กๆมากมายเลยค่ะ ถ้าทุกคนปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเองได้นั้น ครอบครัวของเด็กๆก็จะมีความสุขนั่นเองค่ะ วันนี้เด็กๆได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าบทบาทและหน้าที่ของคนในครอบครัวของเด็กๆเนี่ยมีอะไรบ้าง และถ้าเด็กๆปฏิบัติตาม ก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักของครอบครัวเลยค่ะ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้พบกับครูพลอยเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ